เราอยู่ที่ บ้านพัก สองสองสอง รีสอร์ทนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้วันหยุดเรามาพักผ่อนกันนะคะ เมื่อกี้เราไปขี่ เอ ที วี กันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเช็คอินบ้าน สองสองสอง รีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ฝั่งนี้จะนอนได้สองคนนะคะ จะมีหนึ่งเตียง เขาจะมีสองฝั่งนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหลังใหญ่ นอนได้สี่คนนะคะ เขาจะมีสี่เตียงค่ะ แล้วก็ราคาที่เราเข้าพักวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคนถูกมากๆแล้วคุ้มมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเราอะค่ะจะมองเห็นวิวสันเขื่อนนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของที่พักนะคะ ก็จะเป็นบ้านนะคะ เขาจะมีดาดฟ้า แล้วก็เราขึ้นไปบนดาดฟ้าเราสามารถมองเห็นสันเขื่อน สามารถมองเห็นทั้งเขื่อน และตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมของเขานะคะ รีสอร์ทเขาจะรับจัดพวกแบบจัดปาร์ตี้จัดจัดสังสรรค์จัดงานบริษัทประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หลังเวทีเขาก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ใครที่ไม่ได้มามาทำกิจกรรมหรือว่ามากับบริษัทก็สามารถมาพักได้ มีสระว่ายน้ำให้ ข้างๆสระว่ายน้ำก็จะเป็นลานแบบ เขาเรียกว่าให้เราไว้ปิ้งย่างหรือว่าแบบนั่งปาร์ตี้กันค่ะ เราไปทักทายสาวๆกัน <laughs> อุ้ย ฮัลโหล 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 ไอ้โอ้ยมือเหี่ยวหมดแล้วน่ะ <laughs> อะไรนะ
ตรงนี้ไม่ค่อยลึกตรงนี้
ลึกไหมคะ
<laughs> ตรงนี้ไม่ค่อยลึกค่ะ
ลึกไหม อ๋อไม่ค่อยลึก แล้วสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาเรียกประตูสวรรค์ <laughs> ให้ขึ้นไปชมวิวได้นะคะ วิวด้านหลังข้างบนน่ะ จะมองเห็นสันเขื่อน ใครที่ไม่กลัวความสูง ก็เดินขึ้นไปได้เลย เห็นอย่างเงี้ย เหมือนจะไม่สูงนะ แต่ว่าแบบพอเดินขึ้นไปแล้วโคตรสูงเลย ไม่ได้ <laughs> ได้แค่นี้ พอแล้ว เดินขึ้นไปแบบสวยๆ <laughs> แล้วก็ที่พักโอเคมาก ห้องสะอาดค่ะ แล้วใครที่มาตอนนี้อากาศดีมากๆ